ปังยกทีม เจอาร์ แดนเซอร์ลำไยไหทองคำประกาศข่าวดีค่ะโลดแล่นในวงการบันเทิงมานานกว่า 10 ปีแล้ว แต่ว่ากระแสก็ยังดีไม่มีตกเลยจริงๆค่ะสำหรับนักร้องสาวลำไยไหทองคำซึ่งนอกจากเสียงร้องที่ไพเราะแล้วลำไยก็ยังน่ารักเป็นกันเองมากๆกับแฟนคลับ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เธอนั้นอยู่ได้นาน ทุกวันนี้มีครบทุกอย่างแล้วทั้งชื่อเสียงเงินทอง บ้านหลังใหญ่ และรถหรู แล้วไม่ใช่แค่ตัวของลำไยเท่านั้นที่เจริญรุ่งเรือง เพราะว่าทุกคนในทีมก็เจริญก้าวหน้าไปด้วยค่ะ อย่างล่าสุดแดนเซอร์ชาย เจอาร์ นนทพัฒน์บุตรพรหมก็ได้ออกมาเผยข่าวดีหลังรอมานาน นั่นก็คือการรับรถคันใหม่ป้ายแดง ซึ่งรถคันนี้ เจอาร์ จองไว้นานหลายเดือนแล้วล่ะค่ะ ซึ่งวันนี้ก็ถือฤกษ์ดี 10 เดือน 10 มารับรถนั่นเอง ซึ่งก็มีนายห้างประจักษ์ไหทองคำและเพื่อนๆแดนเซอร์มาร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ โดย เจอาร์ ได้โพสต์ข้อความระบุว่าวันนี้ที่รอคอยรับรถแล้วนะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่สละเวลามาร่วมแสดงความยินดีในวันนี้ด้วย ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะครับ ต่อมาทางด้านนายห้างประจักษ์ได้ออกมาโพสต์แสดงความยินดีกับลูกชาย โดยระบุว่า เจอาร์ แดนเซอร์ชายลำไยเพื่อนๆร่วมยินดีรถป้ายแดงเช้าวันนี้ แดนเซอร์หญิงชอบซื้อบ้านก่อน แดนเซอร์ชายชอบซื้อรถซื้อมาแล้วจะได้ขับกี่โมง ก็ถือเป็นรางวัลของคนขยันเลยล่ะค่ะ รถสวยมากขอแสดงความยินดีกับ เจอาร์ ด้วยค่ะ